และนี่นะคะในงานเกษตรภาคใต้ครั้งที่ ยี่สิบสอง ค่ะจัดโดยคณะทรัพยากรธรรมชาตินะคะเราก็ใช่แต่ว่ามีแต่ของมาขายค่ะแต่คณะทรัพยากรธรรมชาติเองนะคะก็ได้เล็งเห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างด้านหลังดิฉันค่ะก็คือลำไยนะคะลำไยนี้มาจากทางภาคเหนือค่ะตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจลำไยเนี่ยตกต่ำลำไยล้นตลาดมากเลยค่ะทางคณะทรัพยากรธรรมชาติก็เลยอยากจะช่วยเกษตรกรค่ะก็เลยขอรับลำไยนี้นะคะมาขายในงานเกษตรภาคใต้ครั้งนี้และแน่นอนว่าราคาเนี่ยถูกกว่าท้องตลาดในการทำครั้งนี้นะคะเราก็เป็นการช่วยอะค่ะคืออาจจะช่วยได้ไม่หมดแต่อย่างน้อยเนี่ยก็คงจะลดให้ลำไยเนี่ยลดลงบ้างเราไปคุยกับน้องๆที่ช่วยขายข้างหลังดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่เป็นน้องๆคณะทรัพย์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้มาขายลำไย
ค่ะ
ลำไยพันธุ์อะไรนะเนี่ย
พันธุ์อีดอค่ะ
พันธุ์อีดอ
ค่ะ
เอามาจากไหนนะคะ
จากเกษตรกรทางภาคเหนือค่ะ
ค่ะแล้วขายยังไงบ้าง
ค่ะ กิโลละ สี่สิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ ข้างนอกเขาขาย หกสิบ บาท เราไม่ขาย เราขายที่นี่แค่ สี่สิบห้า บาท
อ่า
ถ้าเป็นลัง ลังละ สิบ กิโลจาก
ค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบ ลดเหลือแค่ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ
โอ้โหขายเฉพาะงานนี้หมดแล้วหมดเลยป่ะ
ค่ะ ใช่ หมดแล้วหมดเลยค่ะ
นี่
ค่ะ
ลูกใหญ่ด้วยเนาะ
ลูกใหญ่มาก
ลูกใหญ่มากอันนี้คือช่อหนึ่งนี่ประมาณกี่กิโลได้คะ
อันนี้ไม่ถึงหนึ่งใช่ค่ะ
ไม่ถึงกิโลเนาะก็คือขายเป็นกิโลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่ไม่เชื่อหรอกว่ามันหวานน่ะ
ให้ชิมเลยถ้าอย่างนี้ ลูกโตด้วย
นี่ เดี๋ยวช่วยช่วยเปิดให้หน่อยได้ไหมคะขอบคุณค่ะลูกโตด้วยนี่อยู่ปีไหนกันแล้วคะ
ได้ค่ะ อันนี้น้องๆจากปีหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่งค่ะ ปีหนึ่ง
เฟชชี่ใหม่ๆเลยค่ะค่ะ
อ๋อ ถูกพี่บังคับมาเลยใช่ไหมลูกไม่ได้บังคับนะคะขอบคุณค่ะนี่ดูก่อนเนื้อนี่ลำไยเนื้อดีมากนะคะใสๆแบบนี้เลยลูกใหญ่มากๆเลยลูกใหญ่มากเลยนะคะต้องชิมก่อนตัดแล้วกันอืมหวานกรอบแล้วก็อร่อยมากเลยนะคะใครๆก็รู้อยู่แล้วว่าลำไยพันธุ์ดีเนี่ยมาจากทางเหนือนี่แล้วสิบวันเนี่ยมาอยู่ตลอดเลยไหม
นี่ค่ะ อยู่ตลอดค่ะ
ตลอดค่ะแล้วเปลี่ยนคนบ้างไหมคะ
ก็มีสลับสับเปลี่ยนกับกับน้องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะนี่เป็นนี่เป็นนักศึกษาด้วยหรือเปล่าอ่ะ
เป็นบุคลากรแล้วค่ะจบแล้วค่ะ
โอ้ตายหน้ายังเด็กอยู่เลยนะคะเออนี่นะลำไยกิโลละสี่สิบห้าบาทสามกิโลเอ๊ะเมื่อกี้ขายไงนะสี่สิบห้าบาท
เอ่อ กิโลละ สี่สิบห้า บาท ถ้าเป็นลังก็ลังละ สิบ โลค่ะ สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
โอเคตรงนี้นะคะร้านก็อยู่ตรงข้ามกับแปลงสาธิต
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็ลองแวะเข้ามาเยี่ยมชมได้เลยนะคะมาซื้อก็เป็นการอุดหนุนเกษตรกรชาวเหนืออุดหนุนคนไทยด้วยกันนะคะแล้วก็อีกครั้งหนึ่งที่คณะทรัพย์ทำแบบนี้นะคะเพราะว่าเราถือว่าประโยชน์เพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งต้องขอบคุณน้องๆและคณะทรัพยากรธรรมชาติเป็นอย่างสูงเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
Before I get my chance to ride. When it's killing me, what do I really need? All that I need to look inside. Hey, oh, listen what I say, oh. Come back and hey, oh, look at what I say, oh.